สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเค้กแล้วนะคะ เค้กนะคะพรพันธ์ไผ่รอดเจ้าของโครงการหมู่บ้านดิฟเฟอเรนต์นะคะ บ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การตอกเสาเข็ม เปรียบเทียบกับการใช้ฐานแผ่นะคะ ว่าการตอกเสาเข็มกับฐานแผ่เนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันยังไง แล้วก็อะไรแข็งแรงกว่า แล้วควรจะใช้อะไร ควรจะเลือกยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแชร์ 1 นาทีนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่ามาไม่ค่อยเป็นเวลานะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ฐานแผ่กับเสาเข็มนะคะว่าต่างกันยังไงแล้วก็มีวิธีดูยังไงนะคะว่าพื้นที่ตรงไหนเราควรจะใช้อะไรนะคะ จริงๆแล้ว เพื่อนๆน่าจะรู้จักเสาเข็มมันก็จะเป็นแบบเป็นเส้นๆแล้วก็จะมีทั้งตอกแล้วก็กดนะคะแต่ว่ามันก็เป็นรูปแบบเดียวกันขอบคุณค่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันอันนั้นเป็นเสาเข็มนะคะถ้าเป็นฐานแผ่ก็คือเขาจะไม่ ใช้เสาเข็มเลยนะคะแต่ว่าเขาจะเทปูนเนี่ย จะเทปูนประมาณเมตรคูณเมตรนะคะเป็นฐานแล้วก็ ทำเสาขึ้นมา จากฐานปูนนะคะมันก็ชื่อตรงตัวนะคะว่าฐานแผ่ก็คือเขาเทปูนเป็นฐานก่อนนะคะแล้วก็ ทำเสาขึ้นมาจากฐานปูนนี้อีกทีก็คือหล่อเสาขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการกดเข็มหรือว่าตอกเสาเข็มนะคะ แล้วอะไรวันนี้ที่บอกว่าสองอย่างนี้อะไรแข็งแรงกว่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเอาความแข็งแรงจริงๆนะคะ จะเป็นการตอกเสาเข็มนะคะ การตอกเสาเข็มจะแข็งแรงทนทานกว่านะคะแต่ว่าฐานแผ่เนี่ยใช้ในกรณีอะไรฐานแผ่ใช้ในกรณีที่ พื้นที่ข้างเคียงนะเขาสร้างบ้านหมดแล้วนะคะ มีความหนาแน่นสูงนะก็คือ มีพื้นที่จำกัดนะคะถ้าเราตอกเสาเข็มหรือว่ากดเข็มจะทำให้บ้านใกล้เคียงเขากระทบกระเทือนเราก็ จำเป็นที่จะต้องทำเป็นฐานแผ่นะคะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะเลือกอะไรจากอะไรนะคะเดี๋ยวอันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนนะคะก็คือแล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือว่าดินข้างล่างเนี่ยมีความแข็งมากเลยนะคะ โทษทีนะคะเลย ดินด้านล่างเนี่ยมีความแข็งมากนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะตอกเสาเข็มได้นะคะตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนจากการตอกเสาเข็มมาเป็นการใช้ฐานแผ่แทนนะคะ ฐานแผ่เนี่ยประหยัดกว่าการตอกเสาเข็มนะคะเพราะว่าเสาเข็มเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายในการตอกค่อนข้างสูงนะคะ แล้วราคาของเสาเข็มเนี่ยก็ไม่ได้ถูกด้วยนะคะ แต่คราวนี้ นะที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นการตอกเสาเข็มเนี่ยมันจะแข็งแรงทนทานกว่าฐานแผ่แต่ถ้าในกรณีที่ ดินมันแข็งไม่สามารถตอกเสาเข็มได้เราก็จำเป็นต้องทำฐานแผ่แล้วฐานแผ่เนี่ยจะสามารถรองรับบ้าน ได้ สูงกี่ชั้นนะคะ ก็ถ้าเป็น1ชั้นนะคะ สบายมากเลยนะคะ ถ้า2ชั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็น3หรือ4ชั้น อันนี้ก็ควรจะเป็นเสาเข็มนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะเลือกก่อสร้างจริงๆนะคะ เราจะเลือกก่อสร้าง เรามาดูพื้นที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็จะเลือกว่า บริเวณนี้เราจะตอกเสาเข็มหรือว่าทำฐานแผ่ดีนะคะ ไม่ใช่เราเลือกเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะดูได้วิเคราะห์ได้ แต่ไม่ใช่เราเลือกเอง เวลาที่เราไปขออนุญาตนะคะ เราไปขออนุญาตทางโยธานะคะ ทางโยธา ปกติแล้ว เวลาที่เราจะขออนุญาตก่อสร้าง เราต้องไปติดต่อทางอบต.นะคะ แล้วก็ไปติดต่อในส่วนของ หน่วยงานโยธานะคะ ทางโยธาเนี่ยเขาจะเป็นคนบอกเองนะคะ ว่าพื้นที่บริเวณที่เราจะสร้างเนี่ยนะคะ จะให้เราทำยังไงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการควบคุมมาตรฐานของเขานะ เขาจะบอกว่ารูปแบบบ้านที่เราให้มาเนี่ยนะคะ จะสร้างด้วยวิธีการตอกเสาเข็มหรือว่าทำฐานแผ่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขา แจ้งมาเนี่ย ก็คือรายละเอียดที่เขาจะใช้ในการ เซ็นอนุมัตินะคะ ก็คือว่าเวลาที่เขาตรวจสอบความถูกต้องความมาตรฐานนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ทาง อันนี้เป็นหลักเลยนะคะ เป็นหลักว่าพื้นที่ตรงนี้เราควรจะใช้อะไรนะคะ แล้วก็ทางผู้ออกแบบนะคะ เขาก็จะต้องมาดูตรงนี้เหมือนกันนะคะ หมายถึงผู้ออกแบบ ออกแบบบ้านนะคะ ออกแบบบ้าน ที่จะสร้างลงตรงพื้นที่นั้นๆน่ะ เขาก็ต้องดูตรงนี้ตามที่ทางโยธากำหนดด้วยนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะใช้อะไร แล้วเขาถึงจะปรับเปลี่ยนแบบให้เรานะคะ ตามมาตรฐานของ สวัสดีค่ะ ตามมาตรฐานของชุมชนนั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไปสร้างบ้าน ที่หลัง ขอบคุณค่ะ ถ้าเราไปสร้างบ้านที่หลังนะคะ หลังจากที่ คือสมมุติว่าเราไปซื้อที่ แปลงหนึ่งนะคะ ในชุมชนเลยนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยมีบ้านหมดแล้วนะคะ มีบ้านโดยรอบเลยนะคะ แล้วเราจะไปสร้างบ้านที่หลังเขานะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปตอกเสาเข็มนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเกิดความเดือดร้อนของบ้านข้างเคียงที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการกระทบกระเทือนทำให้บ้านเขาแตกร้าวเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นกรณีตอกเสาเข็มเนี่ยไม่ใช้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปสร้างบ้านที่หลังเขานะคะ การตอกเสาเข็มเนี่ยไม่ใช้ ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เสาเข็มนะคะ ก็จะใช้การกดเข็มแทนนะคะ ก็เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะคะ ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวเค้กจะบอกให้นะคะ ก็คือมันก็เหมือนกับการตอกเสาเข็มนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ตอกนะคะ เขาจะใช้เป็นรถแมคโครค่อยๆกดลงไปกดลงไปนะคะ แต่ว่า ความกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ความกระทบกระเทือนของบ้านข้างเคียงก็ยังมีอยู่ แต่ว่าน้อยลงไปนะคะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ เราไปสร้างที่หลังในแหล่งชุมชนเนี่ย ปกติแล้วทางเจ้าหน้าที่นะคะ ทางโยธาธิการเขาจะระบุ สวัสดีค่ะ ทางโยธาธิการทางเจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะให้ใช้แบบฐานแผ่แทนนะคะ เพื่อลด การกระทบกระเทือนนะคะ ของบ้านข้างเคียงนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของเสียงนะคะ เสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ ปัญหาที่จะไปเกิดกับบ้านที่เขามีอยู่แล้วนะคะ คือจะเกิด การแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ใช้ฐานแผ่ ถ้าใช้ฐานแผ่เนี่ย มันจะไม่เกิดความกระทบกระเทือนกับใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเลือกใช้ ถึงแม้ว่าเราจะพอดูได้ว่าเราควรจะใช้ การตอกเสาเข็ม การกดเข็ม หรือว่าการใช้ฐานแผ่นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราต้องถามทางเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะระบุมาว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงที่เราไปขออนุญาตที่จะสร้างบ้านก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย เราควรจะทำอย่างไร ก็คือว่าเราควรจะตอกเสาเข็ม หรือว่าเราควรจะใช้ฐานแผ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนบอกมาว่าเราสามารถใช้ฐานแผ่ได้ ก็แปลว่าฐานแผ่ตรงนั้นน่ะ ก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ที่จะสามารถรองรับรูปแบบบ้านของเราได้นะคะ เราก็สามารถปฏิบัติตามเขาได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งวิศวกร ไม่ใช่วิศวกร อีกอย่างหนึ่งคนที่ออกแบบ เรียกว่าอะไรคะ สถาปนิกนะคะ สถาปนิกที่ออกแบบบ้านให้เรานะคะ เขาก็ จะต้องดู เขาก็จะดูในรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ทั้ง การควบคุมของทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็ความแข็งแรงทนทานนะคะ ที่เขาจะออกแบบบ้านว่าบ้านหลังนี้เนี่ยควรจะใช้ รูปแบบไหนยังไงยังไงนะคะ แต่ในส่วนของบ้านชั้นเดียวนะคะ การใช้ฐานแผ่หรือเสาเข็ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ การใช้ฐานแผ่หรือเสาเข็มเนี่ย ในส่วนของฐานแผ่เนี่ยก็สามารถรองรับบ้าน 1 ชั้นหรือ 2 ชั้นได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าพื้นที่ตรงไหนที่จำเป็นจะต้องตอกเสาเข็มนะคะ การตอกเสาเข็มนี่ก็แข็งแรงทนทานกว่าอยู่แล้วนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใครสนใจบ้านสวยๆของเราหลังนี้นะคะ หมู่บ้านดิฟเฟอเรนท์นะคะ เรามีโครงการมากกว่า 30 โครงการทั่วประเทศนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่สูงสุดถึง 1 ไร่นะคะ หมายถึงบ้านหนึ่งหลังเนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่สูงสุดถึง 1 ไร่นะคะ ราคาเพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามานะคะ บ้านของเราจะเป็น บ้านชั้นเดียวนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มีหลังคาลงรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมางั้นวันนี้ลากันไปก่อน รักนะคะ บ๊ายบาย